สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้จะโทรหาพ่อภูทอกครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้คุยกับพ่อ อ่าตั้งแต่หลังเลขออกพุ่นละครับผมครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะมาทางกูแก้วครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นจะมา อ่าหาแนวทางมานั่งเอาเนี่ยแหละครับผมครับมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี จังใดเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงวดว่างหันกะเสียดายครับพี่น้องเนาะ เลขพอ ไปย่างละแต้มครับผมครับให้ห้าแปดออกห้าเก้าให้ห้าหนึ่งออกห้าสองครับผมครับเลขพ่อภูทอก ครับเดี๋ยวไปฟังนำกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อ ก็มาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณพ่อภูทอกเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพ่อครับก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ <laughs> ครับ
เป็นไง
อัน ว่าจิมาอันคือเก่าเหรอพ่อครับผม
เดี๋ยวอ๋อ
ครับ พ่อวาน
แต่นี่
เห็นพ่อวานเป็นหูบแล้ว
กูเจียวเลย อยู่กูเจียว
ได้กับพ่อ
กูเจียว
ไปมาแล้วป่ะพ่อ
อยู่กูเจียวว่าท่านไปว่าท่านกลับ
โอ้ ยังพ่ท่านกลับ
ออกจากเสบ้านออกจากเสบ้านแล้วมากูเจียว
มาได้จักมือแล้วพ่อ
ว่าทั้งวันเมื่อพุ่นละเมื่อเว้ากันพุ่นละ
อ๋อ เป็นคืออยู่ป่ะพ่อ เป็นเป็น
ก็คืออยู่คืออยู่
คืออยู่เนาะ
คือ
ครับ
แต่ว่าถือบ่ถือดับเขาบ่ล่ะฮะ ดับบ่สนเนาะ
<laughs> พอสนแล้วพอ เลขฝันกับเลขคำนวณไหม
เออแม่นอยู่
ครับ เรา ที่บอกกันไว้ตั้น ฝันตะพุ่นเนี่ยมันมาทางเดียวกันบ่ล่ะพ่อ
บ่บ่ไปทางเดียวกันเลยแหม
โอ้ที่ฝันว่าได้ขี่รถ
เออ
กับผู้หญิง
มันงามเด้แต่ว่านั่นบ่แปลบ่แปลยังว่าบ่บ่ตี
ครับ
แต่ว่าถือว่าโชคดีอยู่ รุ่นหน้าก็ แล้วไปเสี่ยงเบิ่งอะน่ะ
ครับผม
เสี่ยงเสี่ยงมันก็น่าว่าซั่นคือวันดีแต่เก่าซี่ว่าซั่น ตอนแขนศอกเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่แหม หลุมแล้วหมอก็เลยจกออก ก่อนโซโว่อยู่ เขาให้คาบไว้เป็นต้น
อืม
ต้นเลือดไหมเลือดเป็นต้นน่ะ
อยู่แขน
เออเขาเอาให้คาบปากเอาปากให้คาบไว้
อ๋อครับ
เป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย ดีที่ฝันแบบนี้ครับฝันเห็นเลือดเห็นอย่าง
ครับ
มันบ่ได้เลขมันบ่ได้เลขอะไรทั้งเพื่อนโชคดี
โชคดี
เนี่ยครับสำหรับพ่อฝันแบบนี้ดี ฝันว่าเจ็บว่าป่วยว่าตายดีสุดดี
ครับ
คันฝันว่ากินเนี่ยหมดมีอะไรหมด
โอ้
มีหน่อยหมดหน่อยมีหลายหมดหลาย
คนละอย่างกันเนาะพ่อ เพื่อนคนเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้กินข้าวกินของนี่
ฝัน แนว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 พ่อย่านฝัน
ครับ
ความฝันของพ่อนี่พ่อย่านหนึ่งหนึ่งไฟฝันเดินไฟ
ครับ
สองฝันเดินขี่เห็นไทยเฮานี่
ครับ ครับ
สามฝันว่าได้กินสี่โรงพยาบาล
อืม สี่โรงบาล
ห้าเห็นช้างพ่อย่านหาความฝันนี่
อ๋อ เป็นร่างเป็นแนวบ่ดีแล้ว
เป็นร่างบ่ดีเลยช่วงนี้
ร่างบ่ดีเลย
หาอย่างอันตรายที่สุดก็คือฝันเห็นฉี่
โอ้
ฉี่หน่อยเสียหน่อยฉี่หลายเสียหลาย
<laughs> เพื่อนลางคนก็ว่าได้จับกี่นิ้ว
ฉี่บ่สุด
<laughs> โชคดี
นั่นละโตนั่นละมีอะไรหมด
โอ้
มีมีหมื่นหมื่นหมื่นมีร้อยหมดร้อย
หาอย่างพอฝันพอบ่มักเด้อครับผม
เออคันฝันเห็นซุมนี้มื้อนั้นระวังตัวมันมื้อ
เลือดตกยางออกนี่เพิ่นฝันดี
เออนี่ดีสำหรับพ่อ
ครับ
มีคนฆ่าคนตีไปใส่คนทำลายร่างกายนี่ดี
เห็นเลือดเห็นหยังนี่เนาะพ่อเนาะ
เออกับตาย
อืม
ตายยังดีครับกว่านี้
เต็มเต็มเลย
ซ้ำถือรางวัลที่หนึ่งซ้ำถือรางวัลที่หนึ่งคันวันวัดเจ้าของตายเจ้าของป่วยเจ้าของตายเนี่ย
ครับ เที่ยวนี้ก็ถือว่าแขนศอกเจ้าของได้รับบาดเจ็บ
ดี บาดเจ็บเป็นหลุมลึกเล็กหมอก็เลยดึงออกว่าเลือดเป็นก้อนเป็นก้อนเลยคาบไว้
อืมเป็น ครับ
หมอให้คาบไว้เป็นเลือดเป็นก้อนโอ้ยจะมันโศกได้หางไม่ได้เลขหรอกแต่ว่าหางดีสำหรับพอดี
บัดนี้สิไปจั่งใดล่ะพ่อบัดนี้ ทิศทางเลข
จังว่าจังว่าอยากจังว่าอยากเตือนกัน เอฟ ซี เฮาอยู่
ครับ
ผู้ใดฝันเห็นฉี่อย่าไปแปลใส่เลข
<laughs>
เตรียมตัวเสียเงินหลอดนี่จะได้เสีย
โอ้ งด งดเสี่ยงเลยติครับผม
กับ
งดเสี่ยงโชค
กับโรงพยาบาลหนึ่งเออกับโรงพยาบาลหนึ่งมีเท่าไรก็ซื้อไปเท่าไรก็หมด
ครับ
อยากเตือนจักหน่อย
ครับผม
กับฝันเห็นช้างอย่าไปแปลใส่เลข
อ๋อ
เด้อลางคนส่วนมากมันเป็นจังซั่นอีหลี
ครับ
อย่าไปแปลใส่เลขเลยฝันเห็นช้างน้อยก็บ่ดีช้างใหญ่ให้เป็นฝูงแฮงบ่ดีหลาย
โอ้
บ่ดีที่อันก็มาเสียไผสิว่าดีก็สร้างมันบ่ดีเลยฝันเห็นช้าง
อันนี้ส่วนของพ่อเนาะ
อยากรู้อยากรู้ความหมายมันบ่ล่ะ
อยากรู้อยู่พ่อ
เออฝันเห็นช้างน้อยคนเว้าน้อย
ครับ
คนเว้าคนเว้าอย่างเฮาน้อยช้างใหญ่คนเว้าหลายช้างเป็นฝูงคนนินทาหมดบ้าน
โอ้
ไผสิว่าดีก็สร้างบ่ดี
ครับ
หาซ่อมสังเกตเบิ่งเด้อ
ครับผม
เออฝันเห็นช้างเป็นฝูงแฮงเว้าหมดบ้าน <laughs> หมดคุ้ม
<laughs>
นินทาเอา
ครับ
นั่นน่ะไผจะไปแปลเสียเลข
เอาบัดนี้พ่อสิตีจั่งใดบัดนี้
วันนี้เอา ตีความฝันเนาะ
ครับ
ฝันอีกแล้วอันว่านแหอีกแล้วก็มาเชื่อเพื่อนเนี่ย
โอ้ ฝันวันแห
อีกแล้วฝันอีกแล้วกันสิวัดแปลหาสองก็
ตัวเก่า
ตัวเก่าคักวัดว่าเอาออกกระสังหัวมัน
<laughs> ออกออกให้คนว่าให้แล้วหาสองสามรอบนี่
ว่าว่านแหสองคนอีกเหรอ
ครับ
แหบ่บ่ป่าบ่สมควรสิรอดก็รอดขึ้นได้เนี่ยตกปลาใหญ่น่ะปลาขาวมีแต่แม่ใหญ่ปลาควาน่ะ
ครับผม
มันรอดแหได้จังไดแหกับว่านซาไปแหห่าง
อืม
พ่อแปร
ครับ
ตีเอารถเนาะบ่ต้องละเอียดปานใด
ครับผม
ว่านแหสองคนไปรถหกสองตัวเดียวแปดหกสอง
แปดหกสอง
สามตัว เออบ่สนเลขดับ
ครับบทสนดับ
อ่าสรุปอันเออแปดหกสองแต่มือสุดท้ายเด้อมือมือสุดท้ายมือสิสรุปให้เด้อ
แปด ครับพ่อ
เพราะว่าสิหยุดแล้ว
ฝันเกี่ยวกับแหอีกแล้ว
อีกแล้ว
ครับ
งวดก้อนกับเจ้ากับเหียสองคนนี่แหละสามคนนี่แหละมันออกห้าสอง
ครับผม
มันก็ออกมาอีกรถว่าเอามัน
ครับ
ว่าได้ก็ว่าเอาเงินละก็ยังสิมาออกห้าสองอีก
ครับผม เอา
นี่ละหกสองนี่ละเออ
จั่งใดก็ ลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เออเดี๋ยวเสร็จสรุปให้เราวันที่สิบวันที่ที่สองเนาะ
ครับ ครับพ่อ
เออเลขวันที่สอง
เอา
นี่ละเลขความฝันเมื่อคืนนี่ก็ได้
จั่งค่อยมาเบิ่งกันครับผม
ว่าสิไปนอนหันคนหลายโพดว่าสิไปนอนอยู่วัดอันต้นโพธิ์ใหญ่น่ะ
ครับ ครับผม
คนหลายหลายดิคนเที่ยวเขาเที่ยวออกเที่ยวเขาเที่ยวออก
ครับ
อย่างนั้นบ่สงบก็เลยถอยลงถอยมา
อืม
ว่าสิแวะไปหานั้นอันก็มาเชียร์ละก็เลยโอ้ย่านไปรบกวน
อัน
ก็คิดไปหลายๆอย่างละย่านว่าอยากมีแนวใดจังซั่นจังซี่คิดไปทั่วอ้อมที่อ้อมแดน
โทร โทรมา
ก็เลย
ล่วงหน้าก็ได้เด้อพ่อ แต่บ่อยู่เรือนครับผม
เออก็เลยบ่ไป
บ่ค่อยอยู่เรือนให้พ่อโทรมาก่อน
เออ ดาดดาดไปกิโลกว่าอย่างนี้อันก็มาเชีย
อันใดพ่อ
ดาดดาดบ้านนั่นไปเก้ากิโลกว่าอย่างนี้
อันกู่แก้วกับ
โอ้อันโอ้กิโลอันกิโลกิโลเดียวอย่างนี้สิสิฮอดนี่กันก็มาเชียนะ
มัน มันอยู่อั่นกู่ กู่แก้วก็ไกลอยู่เดะบ่
ไก่อยู่แต่ว่ามันเข้าหันเข้าไปอันบ้านอันก็มาเชียละแต่พอออกเส้นนอก
อ๋อ ไปทางอั่น
พอออกเส้นนอกดิ
หนองหลักนั่นแหล้ว หนองหลักนาปูนาปู
เออ เออเออพอพอสอดออกไปหัน
ครับ เส้นกุมภาวา
ว่าว่าสิว่าสิแวะเข้าไปหันโอ้ยแสนก็ว่าอยากไปรบกวนเลยสนุก
<laughs> โทรมาก่อนนะพ่อถึงเที่ยบ่อยู่เรือนครับผม
เออ เออนั่นล่ะ
เอา
ผ่านไปบ้านนั่นละ
ครับผม ถ้าในถ้าในกลับที่พ่อ
เออมื้ออื่นมื้ออื่น
อ๋อมืออื่นครับ
อย่างหนึ่งก็สิมื้อฮื้อเพราะว่ามื้อมื้ออื่นสินอนอยู่ กูแก้วมื้อฮื้ออาจสิมานอนอยู่วัดบางอันเนี่ย วัดบางอัน บางอันหน้าโรงพยาบาลเก่า
อ๋อ
สิมาหาพระองค์นี้อีก
ครับ
เพิ่นสิวางเลย <laughs> หมาสิรบกวนซะ
โอ้มา มาหนองหานอีกกันบ่
เออสิโค้งมาพี่อีกเดิบัดหนองหานจังสิกลับ
อืมเพิ่นเพิ่นก็แม่นอยู่ดิพ่อ
แม่นอยู่แต่ว่าหมานี่ล่ะหมามันมารบกวนเฮาเนี่ย
อ๋อ
มาควงมัดควงแม่นนะ <laughs> ทางที่บบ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 อยู่
ครับ <laughs> ยังว่าอยู่นะพ่อ
เออ
เอา ก็มาเชียร์ก็ สิสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อวันนี้
ครับ
ครับผม เลขกัด งวดนี้บ่สนดับเด้อครับผมไม่สนดับครับพี่น้องเนาะ
เออ แปด แปดหกสอง
แปดหกสอง
ตัดเลนอยากให้ตัดแค่อยากให้ตัดแค่อันหกสองตัวเดียว
ถ้า ครับผม ถ้าจะว่าตีนแหเป็นหาก็สิโตเก่าโพดเนาะพ่อเนาะ
อยากให้ตัด ตัวเก่าแม่นมันตัวเก่านะคือสิหาหกซะ
มันสิแปดหาสองโพด
นี่สิอันเป็นแปดห้าหกซะตอนนี้ไหนมาคืดอยู่เนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันสองคนมันก็บอกสองคนอยู่ที่หรอ
ผู้ชายสองคนบ่พ่อ
เออผู้ชายสองคนวานแหนำกัน
ครับ ยุค มันสิเป็นออกเบิ่นบ่ล่ะพ่อ
บ่เบิ่นเพราะว่าคนบ่ทอ
อ๋อบ่ซ้ำกัน
คนบ่ทอกันเออคนบ่ซ้ำกันกันเป็นได้แค่ห้าหก
ห้าหกนี่สูงบ่พอกัน
อืม เออเป็นได้อยู่
บ่เป็นห้าห้าบ่เป็นหกหก
เออบ่บ่เป็นเพราะคนบ่ทอกัน
เอา ลองเบิ่งครับผม พอไปว่านแหเหยกับหมู่สองคน ครับ ก็มาเชียร์กับสิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม แนวทางตัวเลขของพ่อครับ เพิ่นฝันว่าไปว่านแหกับหมู่ครับผม เพิ่นเตียงว่าเป็น แปดหกสองครับพี่น้องเนาะแปดหกสอง ครับ จังใดก็ลอง ตีซอยกันกับพ่อก็ได้ครับผมครับ ไปกับผู้ชายนำกันสองคนนี่แหละครับผม ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าจะตีเป็นหา หาหาครับพี่น้องเนาะหาหาสองสิครับผมหาหก เพิ่นว่าตีใดคือหาหกสองเพราะว่า อ่าคนสูงบ่ทอกันครับผม บ่ทอกันผู้ชายสองคนบ่ทอกัน ครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายครับผมจังค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับ ถ้าพ่อจะให้ตัดเหรียญเพิ่นจะให้เหรียญหกสองเลยครับผมหกสองไม่สนดับครับพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งครับผมไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ไม่ใช่เลขคำนวณได้ครับผมเป็นเลข อ่าความฝันเลข เทวดาดลพุ่มเจ้าที่ให้ครับผม ครับท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันได้อครับผมในงวดวันที่ สองมกราคมหกสิบเก้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ